ลูกนี้มาลูกใจยิงก็ดีหลาย ลูกนี้เฉียดเส้นผมไป3 เส้นถ้าต่อกันประมาณ3 วา ลูกนี้ออกมาใหม่ๆสดๆร้อนนะฮะ มาอีกแล้วนะฮะหมูแปลด ส่งออกไป เปลี่ยนได้ตลอดนะพี่น้องนักกีฬาเข้าใจอยู่แล้วนะครับกติกาที่เปลี่ยนได้ตลอดนะครับ สำหรับตอนนี้ครึ่งเวลาแรกนะการแข่งขัน ยังเสมอกันอยู่ 2-2 นะครับ ลูกนี้เล่นง่ายๆผู้ใหญ่บอยถือชาวรัตน์พุ่มพันธ์นะส่งยาวมาครับไม่ทันลูกออกไป เอาเขาเปลี่ยนตัวนะฮะเบอร์อะไรออกครับ เบอร์7ออกนะครับเบอร์14เข้านะครับ ครับมาเปลี่ยนที่นี่นะฮะผมบอกได้เลยต้องมาเปลี่ยนกองกลางนะครับจุดกลางลูกนี้14เพิ่งเข้าไปหมาดๆนะครับต่อบอลออกมาหมู่แปดนะครับโยนยาวมาทันไม่ทันลูกนี้ ไม่ทันนะครับถึงคิวธงออกด้านข้างไปลูกนี้จะได้ตั้งเตะที่จุดนั้นขึ้นมา แล้วช่วงนี้ก็ยังมาเรื่อยอยู่นะลูกนี้ยังไงยังไงยังไงโอ้โหไม่ทันนะครับล่างไปชาวรัฐพุ่มพันธ์ยังครองบอลอยู่นะ25คู่เยี่ยมนี่หนูโนโนไม่ได้นะครับลงออกมาให้หมู่แปดนะครับหมู่แปดเพิ่งลงใหม่ๆเบอร์9นะครับ เบอร์9มงคลนะครับ มงคลต้มบุตรนะครับ ก็ต้องโหดหน่อยนะครับเอาลูกนี้ออกมาอีกแล้วนะครับ สนุกสนานกับชาวรักพุ่มพันธ์นะครับยังครองบอลอยู่ส่งมายังไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านมงคล หมดเวลาการแข่งขันที่เวลาแรกนะครับเดี๋ยวไปชมที่เวลาหลังกันต่อนะครับ ผู้ใหญ่ยังผู้ใหญ่บอยเดี๋ยวเชิญกองในการแป๊บ